โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุบลราชธานีอำนาจเจริญ ขอนำเสนอระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพสถานศึกษาต้นแบบ รางวัล IQA Award ประจำปี 2566 โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมมีวิธีการปฏิบัติงานที่โดดเด่น และสะท้อนการพัฒนาที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขับเคลื่อนนโยบายด้วยกลยุทธ์การดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาในยุคดิจิทัล มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการดำเนินการเพื่อความสะดวกรวดเร็ว และเกิดประสิทธิภาพสูงสุดด้วยองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมได้ดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหาทั้งภายในและภายนอกด้วยวิธีการ SWOT Analysis มีการทบทวนปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง โดยการวิเคราะห์ผลการจัดการศึกษาในปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยใช้ข้อมูลสารสนเทศจากการนิเทศติดตาม นำผลการประเมินคุณภาพภายใน ภายนอก และผลการประเมินการจัดการศึกษา จากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นข้อมูลพื้นฐาน Baseline Data ในการกำหนดเป้าหมายความสำเร็จที่ท้าทายของมาตรฐานการศึกษา และค่าเป้าหมายของโรงเรียน โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำไปกำหนดอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ รวมถึงได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาระยะ 3 ปี และแผนการปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษาที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษา จุดเน้น ภารกิจ และค่าเป้าหมายความสำเร็จที่กำหนดไว้อย่างสอดคล้องกัน องค์ประกอบที่ 2 การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา โดยกำหนดรูปแบบการบริหารแบบ KCWSC Model มาใช้ในการขับเคลื่อน และมีการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับบุคลากรทุกฝ่าย รวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการจัดการศึกษาผ่านกระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพตามแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ 3 ปี แผนการปฏิบัติการประจำปี โดยมีปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ผู้บริหารสถานศึกษามีการกำกับติดตาม และนำแผนปฏิบัติการประจำปีสู่การปฏิบัติ ซึ่งประกอบด้วย โครงการกิจกรรม ที่ขับเคลื่อนความสำเร็จตามวัตถุประสงค์สำคัญ เชิงกลยุทธ์อย่างครบถ้วน มีการติดตามตรวจสอบประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีการเผยแพร่กระบวนการบริหารจัดการการศึกษาผ่านเพจ Facebook เว็บไซต์โรงเรียน ช่อง YouTube และมีการเผยแพร่ต่อคณะศึกษาดูงานอย่างสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ 3 กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จ ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม มีการจัดระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน วางแผนการประเมินร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องของทุกฝ่าย มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ในการวัดและประเมินผล เช่น การใช้กระบวนการ PLC ใช้ Google Form ในการตรวจสอบและสอบถามความคิดเห็น และการสัมภาษณ์ตามสภาพจริง หลังจากนั้นสถานศึกษาจะจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเสนอหน่วยงานต้นสังกัด และเผยแพร่ให้ผู้เกี่ยวข้องทราบ และนำไปเป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป องค์ประกอบที่ 4 ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาต่อวงวิชาการ สถานศึกษามีผลการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษาในภาพรวม ระดับดีเลิศขึ้นไปติดต่อกัน 3 ปีการศึกษา คือ ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 โดยมีนวัตกรรมในการขับเคลื่อน คือ KCWSC Model ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมิน โรงเรียนมาตรฐานสากล ได้รับเกียรติบัตรรางวัลระดับคุณภาพโรงเรียน SCQA ระดับสพฐ ในปีการศึกษา 2565 และมีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ของสถานศึกษา เรื่องการแก้ไขปัญหาผลการเรียน 0 รมศ ของนักเรียน โดยใช้ Lotus Model ส่งผลให้นักเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ คิดเป็น100%ในปีการศึกษา 2565 ซึ่งได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 8 กลุ่มสาระ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง 3 ปีการศึกษา รางวัลศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 จำนวน 10 เหรียญทอง และโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม ผ่านการรับรองมาตรฐานจากสมศ.ระดับดี ในการประเมินการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 องค์ประกอบที่ 5 การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษาและหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สามารถขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีการพัฒนาที่เป็นระบบ มีความต่อเนื่อง ทำให้ได้รับการต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสถานศึกษาต่างๆ อย่างมากมายและต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 3 ปี เป็นที่ยอมรับต่อผู้ที่เกี่ยวข้องภายใต้การบริหารงานแบบ KCWSC Model และการใช้กระบวนการการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการนิเทศภายในอย่างต่อเนื่อง และมีการรายงานผลการดำเนินงานผ่านช่องทางเพจ Facebook eMIS วารสารประชาสัมพันธ์โรงเรียน และจัดระบบข้อมูลสารสนเทศด้วย Google Drive ผลลัพธ์จากการดำเนินงานจะมีความสอดคล้องกับมาตรฐานและการศึกษาทั้ง 3 มาตรฐาน ดังจะเห็นได้จากผลงานรางวัลต่างๆ รวมถึงการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ที่สะท้อนถึงคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย